ใจของเราใจ จะดิ้น พอมีสิ่งเร้าใจก็ดิ้น มีคนเดินไปเดินมา ใจเราก็สาย ห้ามไม่ได้ จิตจะดิ้นห้ามไม่ได้ จิตเป็นอนัตตา ตาจะมองเห็นห้ามไม่ได้ว่ามันมีตามันมีรูป มีแสงสว่าง มีความรู้สึก เมื่อตาเห็นรูปห้ามไม่ได้ เห็นแล้วจิตจะดิ้นห้ามไม่ได้ ให้เรามาเรียนรู้ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่อยู่ในอำนาจ เรียนรู้จิตของเราบ่อยๆเขาแสดงการบังคับไม่ได้อยู่ตลอดนะ ทั้งกายทั้งจิตห้ามไม่ได้ ตาจะเห็นรูปห้ามไม่ได้หูจะได้ยินเสียงห้ามไม่ได้ จมูกจะได้กลิ่นลิ้นจะได้รสกายจะสัมผัสห้ามไม่ได้ใจจะคิดนึกปรุงแต่งห้ามไม่ได้ เฝ้าเรียนรู้ลงไป ถ้าเห็นแจ้งได้ก็ดีแล้วล่ะแค่นั้นก็พอแล้วกรรมฐานไม่มีอะไรมากหรอก นี่มันไม่เห็น เราไม่มีคุณภาพของจิตพอที่เห็น หรือนานๆเห็นทีหนึ่ง เวลาที่เหลือเราเอาไปสะสมความรู้ผิดความเข้าใจผิด คิดว่ากายนี้เราก็บังคับได้เป็นของเราจริงๆจิตนี้ก็บังคับได้เป็นของเราจริงๆการปฏิบัติธรรมนั้นมาเรียน เพื่อล้างความเห็นผิด ถ้าใครเขาถามเราว่าพระพุทธศาสนา อะไรเป็นเนื้อแท้ตัวจริงของพระพุทธศาสนา ก็ตอบให้เสียงดังๆเหมือนเหมือนกัน ความรู้ถูกความเข้าใจถูก คือตัวสัมมาทิฏฐิ คือตัวพระพุทธศาสนา ไม่ใช่สัมมาสมาธิไม่ใช่สัมมาสติไม่ใช่ตัวอื่น ตัวอื่นนั้นเกื้อกูลขึ้นมา เพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐินั่นเอง คนทั่วไปสัตว์ทั้งหลาย ก็มีแต่มิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดว่ามีตัวมีตน บางคนก็มีตัวตน ก็คิดว่าตัวตนถาวร ตายแล้วตัวเดิมนี่แหละไปเกิด บางคนคิดว่ามีตัวตน แต่พอตายแล้วตัวตนนี้สูญไปเลย ก็ถือว่ามีตัวตนเหมือนกันอย่างพวกนักฟิสิกส์ ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด แต่ถามว่าเชื่อไหมว่าตัวเองมีจริงๆก็เชื่อนะ ก็ยังมีตัวตนอยู่ เพียงแต่ตัวตนนี้ดับศูนย์ การที่นั่งเถียงกันตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญมันเป็นคำเถียงกันของพวกมีตัวตน ถ้าเราภาวนาล้างความเห็นผิดรู้ว่าไม่มีตัวมีตน ก็ตั้งแต่ตอนนี้ไม่มีตัวมีตนแล้ว ตายแล้วจะมีเกิดตายแล้วจะมีสูญหรือมันก็ไม่มี ใจของคนของสัตว์ทั้งหลายนะสะสมแต่ความรู้ผิดความเข้าใจผิดอยู่ตลอดเวลา และถูกปลูกฝังมาให้มีตัวมีตน เกิดมานะเราก็ถูกสอนนี่พ่อนี่แม่ส่วนมากแม่ก่อน แม่อยู่ไกล แม่ต้องเอาตัวเองเป็น center นี่แม่นะนี่แม่นะ หัดสอน ก็สอนดีไม่ใช่สอนไม่ดี แต่ก็ปลูกฝังว่านี่แม่ของเรานี่พ่อของเรานี่พี่น้องของเรานะนี่บ้านของเรานี่ตระกูลของเรา นี่ทรัพย์สมบัติของเรา ออกนอกบ้านไปนี่เพื่อนของเรานี่โรงเรียนของเรามหาวิทยาลัยของเรา บางคนจบมหาวิทยาลัยมาตั้งหลายสิบปียังมหาวิทยาลัยของเราเข้มข้นอยู่ยังมีเลย ถูกปลูกฝังมารุนแรง สมัยก่อนก็ต้องยกพวกตีกันระหว่างมหาวิทยาลัย ระหว่างโรงเรียนของเรา พวกเรา โตขึ้นมาก็มีหน้าที่การงานของเราครอบครัวของเราขยายออกไปอีก มีแต่ตัวเรามีของเรา ซ้ำๆอยู่อย่างนี้ นี่นามสกุลเรา ใหญ่นะนามสกุลนี้ นามสกุลบางนามสกุลใหญ่มากเลย ก็ถูกปลูกฝังทุกคนนะถูกปลูกฝังนี่ตระกูล การที่เราถูกย้ำตลอดนะแล้วก็ มันเป็นความพอใจของเราด้วย ที่จะย้ำในความมีตัวมีตนของเราเอง ถ้าเราภาวนาเป็นนะเราจะรู้เลยว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะคิดอะไรเราจะพูดอะไรนะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือ มันย้ำความมีตัวมีตนของเรา กระทั่งจะกินข้าวนะถ้ามีคนมองอยู่ยังต้องกินให้เท่ๆท่าทางอะไรเนี่ยนี่แหละเรา ไม่ว่าทำอะไรนะถ้าภาวนาเป็นรู้ทันจิตใจตัวเองเป็นเราจะรู้เลยว่า ทุกคราวที่คิดทุกคราวที่พูดทุกคราวที่ทำสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมันก็คือการเน้นย้ำถึงความมีอยู่ของตัวเรา ไปลองหัดสังเกตดู ว่าตัวเรามีอยู่จริงๆเราก็รักแล้วก็ หวงแหนเหนียวแน่นที่สุดเลย พอมาหัดภาวนามาดูกายมาดูใจ อย่างภาวนาไปใจตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดู กำลังแปรงฟันอยู่ เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวจิตเป็นคนดูปุ๊บจะรู้สึกขึ้นมาร่างกายไม่ใช่เรา บางคนพอรู้สึกร่างกายไม่ใช่เรานะใจหายเลย ตัวเราหายไป ทนไม่ได้นะบางคนกลัว บางคนรู้สึกเสียอกเสียใจเศร้าสลดใจ ตัวเราหายไป เนี่ยเราถูกปลูกฝังนะให้มันรู้สึกว่ามีตัวเราจริงๆแล้วก็รักแล้วก็หวงแหนความมีตัวเราจริงๆมาหัดภาวนาพอจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาธาตุขันธ์แยกออกไปปุ๊บตัวเราไม่มี เห็นที่แรกกลัวเลยคนกลัวมากๆเลยว่าตัวเราหายไปเลิกภาวนาเลย บางคนก็รู้สึกสลดใจ เสียดาย หวั่นไหวขึ้นมาน้ำหูน้ำตาร่วงเลยตัวเราหายไป นี่แค่ภาวนาขั้นต้นนะ เริ่มเห็นความจริงนิดหน่อยว่าตัวเราไม่มีนะตกใจยอมรับไม่ได้แล้ว ทำไมยอมรับไม่ได้มันถูกปลุกฝังว่าตัวเรามีจริงๆการมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาเจริญปัญญานั้นทำให้เห็นความจริงว่าไม่มี มันขัดแย้งกับสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย แล้วก็เราก็ย้ำกับตัวเองตลอดว่าตัวเรามีจริงๆเกิดภาวนาไปแล้วค้นพบตัวเราไม่มีก็หวั่นไหว สะทกสะท้านขึ้นมา บางคนเลิกไปเลย หลวงพ่อมีรุ่นน้องคนหนึ่งไปทำงานด้วยกัน เขาเห็นเราภาวนานะเขาก็อยากภาวนาบ้างก็บอกให้เขาหัดภาวนา หัดหายใจไปแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึก ขั้นต้นฝึกเพื่อจะให้ได้จิตที่เป็นผู้รู้ก่อน พอจิตสงบนิดหน่อยนะเห็นตัวเองเป็นกระดูก เห็นหัวกะโหลก ตั้งแต่นั้นเลิกเลย ไม่ได้กลัวผีนะ แต่รู้สึกทนไม่ได้เลยว่าตัวเราไม่มี แล้วต้องอดทน ต้องฝ่าด่านนี้ให้ได้ งั้นพอจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วดูลงในกายดูลงในใจเรื่อยๆไป เห็นตัวตนไม่มีแล้วมันสะท้านหวั่นไหวขึ้นมา อย่าท้อถอยเป็นทางผ่าน มันฝืนความรู้สึกอย่างรุนแรงเลย งั้นถ้าอดทนตรงนี้นะก็รู้ทันว่าจิตกลัว หรือจิตหวั่นไหวขึ้นมาให้รู้ทันเข้าไปอีก ความกลัวความหวั่นไหวของจิตซึ่งมันเห็นว่าตัวเราไม่มีมันจะดับไปเอง เมื่อความกลัวความหวั่นไหวดับไปแล้วจิตก็เป็นกลางขึ้นมา เราก็ดูกายดูใจของเราต่อไปอีก พอดูมากเข้ามากเข้าปัญญาค่อยสะสมไปเรื่อยมันจะเห็นเลย ร่างกายนี้เต็มไปด้วยของชั่วคราวไม่เที่ยงร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเป็นทุกข์ ร่างกายนี้เป็นแค่วัตถุธาตุมีธาตุไหลเข้าธาตุไหลออกไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นอนัตตา มาเฝ้ารู้อยู่ที่จิตใจเห็นจิตใจเต็มไปของไม่เที่ยง มีแต่ความเปลี่ยนแปลงตลอด ความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงกุศลอกุศลที่ผ่านเข้ามาในจิตใจก็ไม่เที่ยง จิตที่ไปดูรูป ไปเห็นรูปก็ไม่เที่ยงจิตที่ไปฟังเสียงก็ไม่เที่ยง จิตที่ได้กลิ่นจิตที่รู้รสจิตที่รู้สัมผัสทางกายก็ไม่เที่ยง จิตที่คิดจิตที่นึกจิตที่ปรุงจิตที่แต่งก็ไม่เที่ยง เนี่ยเฝ้าดูลงไป เนี่ยเห็นอีก บางคนก็เห็นนี่จิตนี้เป็นทุกข์ จิตเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัสเลย จิตทำงานทั้งวันจิตทำงานทั้งคืนจิตถูกบีบคั้นตลอดเวลา อย่างร่างกายทำงานนะยังมีเวลาพัก แต่จิตเนี่ยแทบหาเวลาพักไม่ได้เลยขนาดร่างกายนอนหลับอยู่จิตยังแอบไปทำงานต่อเลย ไปฝันต่อ นั่นจิตเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ เหน็ดเหนื่อยที่สุด พวกเราไม่รู้จักว่าจิตเหนื่อยเป็นยังไงถ้าไม่ภาวนารู้แต่ร่างกายเหนื่อย ร่างกายเหนื่อยก็ไปกินข้าวไปอาบน้ำไปนอนอะไรอย่างนี้นะ ให้สดชื่นขึ้นมา ให้ร่างกายได้พักร่างกายสดชื่น แต่จิตนั้นถ้าไม่ฝึกให้ดีนะจิตไม่เคยมีที่พักเลย จิตทำงานทั้งวันจิตทำงานทั้งคืนเลยจิตเหน็ดเหนื่อยมาก ที่พักของจิตก็คือสมถกรรมฐาน ทำความสงบจิตเข้ามา ให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียว พุทโธแล้วจิตสงบอยู่กับพุทโธหายใจแล้วจิตสงบอยู่กับลมหายใจ ดูท้องแล้วจิตสงบอยู่ที่ท้องอะไร จิตสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวจิตถึงได้พักผ่อน จิตก็จะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา งั้นถ้าเราไม่มีที่พักเลยนะเราเดินปัญญารวดไปเนี่ย มันจะเป็นวิธีปฏิบัติที่แห้งแล้งที่สุดเลย แห้งแล้งกันดาร แต่บางคนจำเป็น คนส่วนใหญ่จำเป็นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทรงฌาน ส่วนมากทำสมาธิไม่ได้จริง ยิ่งคนรุ่นเรานะวอกแวกมากโอกาสที่ให้จิตเข้าถึงอัปปนาสมาธินี่ยากมาก มีทำได้แต่มีไม่มาก ความจริงคนที่ได้อัปปนาสมาธินะมีน้อยมาตลอดสมัยพุทธกาลคนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างพวกเรานี่แหละ พระเจ้าเคยยกตัวอย่างให้ฟังในพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ มีพระที่ได้วิชาสาม ระลึกชาติได้รู้ว่าใครตายแล้วไปเกิดที่ไหนล้างกิเลสได้เรียกวิชาสามมีหกสิบองค์เอง พวกนี้ต้องมี ความชำนิชำนาญเรื่องสมาธิ อีกหกสิบองค์ได้อภิญญาหกอีกหกสิบองค์เนี่ยได้อรูป เรียกเป็นอุปโตภาควิมุตติได้ถึงอรูปฌาน รวมแล้วก็คือหกสิบ หกสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบจากห้าร้อย เนี่ยขนาดพระอรหันต์นะ พระอรหันต์ที่เล่นมาทางฤทธิ์ทางเดชอะไรเนี่ย มี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สมัยพุทธกาล แบบธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรานี่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ สามสิบหก หกสิบสี่ มายุคพวกเรานี่คนแบบที่ทรงฌานทรงอะไรน้อยลงไปกว่านั้นอีก มันมีแต่วอกแวกไม่ต้องตกใจ เข้าฌานไม่ได้ก็ภาวนาแบบแห้งแล้งเรียกว่าสุขวิปัสสกะ เสร็จแล้วเข้าไปที่เดียวกันนะเข้าไปถึงความบริสุทธิ์หมดจดอันเดียวกัน มีความสุขก็เหมือนเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้เข้าฌานลึกๆไม่ได้ ได้อย่างมากก็ปฐมฌานอย่างพวกเราเนี่ยนะ หัดดูจิตดูใจไปเรื่อยนะ ตอนที่บรรลุธรรมแล้วนะ จะได้ฌานแถมมา อย่างต่ำก็ปฐมฌานนะ เวลาที่ต้องการพักผ่อน เราก็ดูจิตดูใจของเราไปจิตก็สงบ นะเข้าอัปปนาได้แต่ก็อัปปนาตื้นๆนะ แต่ถ้าพวกที่เข้าอุปโตภาควิมุตติพวกนี้เวลาพักผ่อนก็เข้าฌานลึก เข้าลึกลงไป ถ้าเราเข้าฌานไม่ได้นะก็จิตไม่มีที่พักจิตทำงานทั้งวันจิตทำงานทั้งคืนเหนื่อย ใครเคยเห็นจิตใจทำงานทั้งวันทั้งคืนแล้วรู้สึกไม่เหนื่อย ใครเคยรู้สึกเหนื่อยมั่งยกมือให้ดูซิมีไหม โอ้เยอะเหมือนกันนะ จิตมันทำงานหนักนะหนักยิ่งกว่าร่างกาย ร่างกายยังได้พัก ได้กินอาหารได้อะไร อาหารของจิตก็คืออารมณ์ อารมณ์ที่สงบอารมณ์ที่ดีเป็นอาหารที่กินแล้วจิตแข็งแรง แต่บางคนก็ทำแต่ความสงบนะไม่เดินปัญญาก็คล้ายๆพักผ่อนลูกเดียวเลย จิตก็มีความสุขนะไม่ทำอะไรเลยก็โง่อยู่งั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าต้องการ ให้จิตได้พักผ่อนก็ทำความสงบพอสมควร พอสงบแล้วนะต้องมาเดินปัญญาต่อทันทีเลยอย่าทิ้ง ถ้าทิ้งการเดินปัญญานะเอาแต่ความสงบของจิตให้จิตได้พักผ่อนอย่างเดียวก็ไม่ฉลาดหรอก เรียกว่าไปหลงของเล็กนะทิ้งของใหญ่ซะแล้วทิ้งประโยชน์อันยิ่งไปหลงประโยชน์เล็กน้อยคือฌานสมาบัติ ประโยชน์อันใหญ่ก็คือมรรคผลนิพพาน ถ้าถ้าไปเอาจิตแล้วไปนิ่งน้อมจิตไปสู่ความนิ่งนะเอาอยู่กับความนิ่งนะนิ่งอยู่สบาย ไม่เกิดปัญญา งั้นถ้าเราจะพักผ่อนจิตนะให้พัก พอมีเรี่ยวมีแรงพอสดชื่น ก็มาเดินปัญญาดูกายดูจิตทำงานต่อไปอีก ถ้าพักไม่เป็นก็ทนทนเอานะ มันเหนื่อยจ